สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านผู้หญิงต้องแกร่งนะคะ มาดูค่ะกับข้าวมื้อเย็นของวันนี้นะคะ ว่ามีอะไรทานบ้างนะคะ ก็มีผัดถั่วลันเต้านะคะ ฝีมือหลานสาวค่ะ แล้วก็จะมีต้มยำนะคะ ต้มยำปลากระป๋องนะคะ น่าทานอยู่เนาะ นานๆได้กินทีนะคะ ถ้ากินนะคะ กินข้าวนี้นะคะ กินข้าวนะคะ กินกันไม่เยอะนะคะ แรงๆมาก็กินกันคนละก้อนอย่างนี้นะคะ ทุกคน น่าทานอยู่นะคะ น่าทานเนาะ ฝีมือหลานสาวค่ะ ฝีมือหลานสาวนะคะ รสชาตินี่แบบ เออ เขาทำกับข้าวอร่อยนะคะ ยาย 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 ยายเขาอะค่ะ แม่ แม่ของหนูอะ จะชมหลานสาวคนนี้นะ ว่าทำกับข้าวอร่อยนะคะ ก็กินกันค่ะ ง่ายๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ถ้าคลิปนี้ถูกใจช่วยกดไลค์ให้หนูด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ้านผู้หญิงต้องแกร่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ